สวัสดีค่ะ พบกับ Aunyong Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้อันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่หมู่บ้านปางไฮ ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางป่า และเป็นแหล่งต้นน้ำ บวกกับอยู่บนพื้นที่สูง จึงทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ และเนื่องด้วยที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนี่แหละค่ะ จึงทำให้ที่นี่นะคะ เป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้านะคะ ที่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งปลูกเมี่ยงด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นทั้งใบเมี่ยงแล้วก็เมล็ดกาแฟค่ะ เลยทำให้ในหมู่บ้านนะคะ มีร้านกาแฟเยอะมาก และร้านกาแฟส่วนมากนะคะ ก็จะมีที่พักแบบโฮมสเตย์ให้ด้วยค่ะ และทริปนี้นะคะ อันได้มีโอกาสไปเที่ยวที่หมู่บ้านปางไฮค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ล้านนาปางไฮโฮมสเตย์นะคะ วันนี้เรามาพักโฮมสเตย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดินทางมาจากฝางนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เป็นบ้านที่เราจะพักในคืนนี้นะคะ แต่อยู่ในโซนข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบ้านที่เราจะพักกันในคืนนี้นะคะ นี่ จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ วันนี้มาเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติ อากาศเย็นแล้ว เป็นแบบห้องนอนแบบเล็กๆนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมด้วยนะคะ มีแอร์ มีทีวีนะคะ มีตู้เย็นนะคะโซนห้องน้ำนะคะ มีอ่างแช่ด้วยนะคะ ข้างนอกจะเป็นลำธารนะคะ แล้วก็มีลานกิจกรรมให้ทำนะคะ ที่นี่นะคะแบบกว้างมาก มีร้านกาแฟในนี้ด้วยนะคะ มีขนมกินเล่นด้วย ก็เป็นร้านอาหารก็มีนะคะ เราดูเมนูกันก่อนนะคะ มีแบบเมนูอาหารจานเดียวนะคะ ก็มีของทานเล่นนะคะ เราจะพาทุกคนไปโซนฝั่งนั่งเล่นนะคะ มีไฟตลอดเลย ตอนกลางคืนต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ มีที่นั่งเล่นให้ด้วย เป็นลานกว้างเลยนะคะ มีแบบบ้านต้นไม้ให้ด้วย นี่ สามารถเดินขึ้นไปชมได้นะคะ ถ้าขึ้นไหวนะ <laughs> แต่บรรยากาศดีค่ะ ไม่ค่อยร้อนมาก มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะ มีลานพักผ่อนหย่อนใจให้นั่งชิลเยอะเลยนะคะ มีที่ทำกิจกรรมของเด็กๆก็มีนะคะ มีเหมือนบ้านฮอบบิทอยู่เล็กๆด้วย อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ นี่ คาเฟ่ที่บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ นี่เป็นส่วนของห้องพักเรานะคะ ติดกับลำธารเลยค่ะ ตอนกลางคืนน่าจะหนาวอยู่นะคะ นี่ ติดกับลำธารนะคะ
แอบไม่อยากดูห้องนั้นมีอ่าง
อ่ะ ให้ไปนอนตรงนี้ เดี๋ยวให้5 บาทไหม
กำลังจะคิดว่ามันลงยังไงเมื่อกี้แอบอยากไปถ่ายอยู่แบบเท้าจุ่มอ่ะ
<laughs> ไม่คือต้องปีนต้นไม้จากต้นนี้นะ ใส่เชือกลงไป
ไม่ใช่
ไม่งั้นก็ต้องเดินลุยน้ำลงไป
เขาบอกว่าให้เดินบันไดลงมาแบบนี้เมื่อกี้ถามแล้ว
บันไดไหนอะ
บันไดตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟหรือว่าขนมเล็กๆ ที่ร้านแฟเมี่ยงคาเฟ่นะคะ นี่นะคะเราขับรถจากที่พักนะคะกำลังจะไป
ร้านกาแฟ
อะไรนะ
แฟเมี่ยง
แฟเมี่ยงคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารว่างกินกัน <laughs> ที่นี่ก็แบบเป็นโฮมสเตย์เยอะเนาะ อากาศมันดีไง
นี่ไงนี่ไงพูดไว้เนี่ย
อันนี้อะไร ฟู้ดไว้ อ๋อ นี่ก็เป็นคาเฟ่บวก บ้านพักเนาะ โซชิล โอ้โห รถสวยมาก ปางไฮคอฟฟี่ ร้านกาแฟเยอะ
ว่าที่นี่เขาปลูกกาแฟกันนะคะ
เป็นแหล่งเลยเนาะ เป็นแหล่ง
ที่จอดรถก็มีให้นะคะเกือบทุกร้านเลย ก็ขับง่ายอยู่นะคะรถเล็กขึ้นได้ค่ะ
ถึงแล้วแฟเมี่ยง เป็นแฟเมี่ยงโฮมสเตย์นะคะ นี่ สวยมาก นี่ก็จะเป็นซุ้มๆนะคะ นี่ นี่เลย นี่ เป็นเหมือนโดมนะคะ เป็นโดมหญ้าฟาง <laughs> มีพัดลมตัวน้อยมาให้ด้วย ที่เราจอดรถเมื่อกี้นะคะ จะมีที่พักนะคะ แบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ แบบสวยๆอยู่ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ นี่สวยมาก คือหมู่บ้านนะคะโอบล้อมไปด้วยลำธารนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลยนะคะ นี่ร้านแฟเมี่ยงนะคะ มีประวัติด้วยนะ เขาก็จะบอกว่าแบบกาแฟแลดอกเสี้ยว
ถ้ามาดูดอกไม้อะ
เที่ยวเทพเสด็จทำไมถึงตำบลเทพเสด็จเนี่ยเขาก็จะบอกประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านนะคะนี่มีการวาดรูปแบบน่ารักน่ารักด้วยเออเจ๋งดีเนาะ
เขาว่าสวยมากเลยเนาะดูนี่เนี่ยถังบ่มเขาก็ดูว่าแบบเมี่ยงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ดูดิน่ารักมากเลยนี่ประวัติร้าน
นี่อันนี้คือที่เราโซนที่เรานั่งตรงนี้เลยเนาะ เรานั่งอันสุดท้ายนี่ ราคาก็ดีอยู่นะไม่แพงด้วยถ้ามาแบบกินถึงแหล่งขนาดนี้นี่ เครื่องดื่มครบ มีชา มีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะคะ นี่ เป็นพันธุ์ที่ปลูกเองจากที่นี่เลยนะคะ นี่มาดูโซนอาหารกันเถอะ เมนูทานเล่นนะคะ โอ้ เยอะเนี่ย
ออเดิร์ฟเมือง
เมืองมีแบบ
มีหมูย่างเมี่ยงอ่ะ
อันนี้อะไรหัวหอมทอดอันนี้อะไรแค่หมูเหรอ A12
ก็หัวหอมทอดอ่าฮะ
อ๋อไม่เป็นหัวหอมทอด <laughs> อะไรเห็นเป็นแค่หมู ตาลายแล้วเนี่ย เอสเปรสโซ่เย็น อร่อย ดูวิวสิคะ เย็น
คือหลักร้านนะคะ
เนี่ยอันนี้คือดอกสีชมพูเนี่ยคือดอกอะไรนะ
ดอกเสี้ยวไง
ดอกเสี้ยว สวยมาก
มีแบบทั้งหมู่บ้านเลยเนาะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
พักผ่อนแบบฟินอะชิลอะ เดี๋ยวเราอาหารมาอีกนะคะ ก็จะกินเล่นๆก่อนกินข้าวเย็นอีกนิดนึง
เวลาแปลกๆหน่อย
นี่มาแล้วส้มตำนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นตำไทยพริกเม็ดเดียวเหมือนเดิม <laughs> กินเผ็ดไม่ได้ อันนี้เป็นข้าวหมูทอดซอสมะนาวนะคะ นี่น่ากินมาก เราสั่งมาแค่2อย่างนะคะ ลองท้องไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยว6โมงเย็นนะคะ เราก็จะไปกินหมูจูมที่โฮมสเตย์ของเราต่อนะคะ ก่อนนะ เยี่ยม มาเลย นี่
เข้ากับบรรยากาศสุดๆ
หมูกระทะแบบโดมเหล็กอะ ควัน
อันนี้คือ6 โมงเนาะใช่ไหม
ใช่
ดูมืดแล้วนะคะ อันนี้เป็นชั้น2ของ ห้องอาหาร
ร้าน
<laughs> เพราะตอนแรกว่าจะกิน ข้างน้ำแต่ว่าคนนี้ไม่ไหว
ที่จริงจะเลือกเป็นหมูจุ่มหรือว่าหมูกระทะก็ได้นะคะ มีทั้งสองแบบ ราคาก็เท่ากันเนาะ
ใช่ มีชุดใหญ่
มีเป็นชุด
ชุดใหญ่สำหรับ 4-5 คนก็ 899 มี2ชุด
นี่ ได้เยอะ
ซูมเข้าไปค่ะ
ถือว่าได้เยอะเลย แต่ควันอะตอนเนี้ย
มันอยู่ไหนน่ะ
โอ้โห อย่างหนักเลย นี่ ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เซฟเซฟ ร้อนมาก
เนี่ยแล้วเขาถามไว้ให้ตรงนี้นะคะป้าเดนทำเอง
หมูกระทะแบบร้องไห้ นี่ เป็นแบบ VIP นะคะ ที่ตรงนี้เป็นของเรา เพราะว่า บางทีแขกท่านอื่นเขาก็กินจากข้างนอกเข้ามาเนาะ นี่นะคะเป็นเซตหมูกระทะของเราในวันนี้ นี่ เป็นชุดละ 499 บาทนะคะ
สำหรับ 2 คน
ก็ สำหรับ 2 ที่นะคะ
เยอะอยู่นะ
อ๋อเยอะอยู่
เขาให้บริการตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็น VVIP เติมถังเองค่ะ
<laughs> ก็คือแบบได้เยอะอยู่นะ มีแบบวุ้นเส้นมีมาม่า
ผักวุ้นเส้นไข่
มีให้ครบอ่ะ
ครบค่ะ
มีกุ้งด้วย
กุ้งปลาหมึก
โอ้ไส้กรอก มีอะไรบ้างขอดูหน่อย
เดี๋ยวนะ หมูหมักปลาดอลลี่กุ้งปลาหมึกไส้กรอกหมูสามชั้น
ครบ
คูณอยู่นะเนี่ย
เต้าหู้ปลา
หมูปลาใช่ ก็ผัก
โอเค
สดๆเลยค่ะ
ผักนี้ก็ได้เยอะ แบบดูดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะกันค่ะ ผัก นี่นะคะ <laughs> หมูแบบอะไรในปากอ่ะ ดูชิ้นนี้แบบใหญ่
อืม อืมฟินอ่ะ
ฉันไม่ใส่หมูอันนี้ให้
หืม
ใส่หมูอันนี้ให้
ได้เลย
มันไม่ค่อยมีเนาะอะไรนะมัน
อือหืออือหือหือ หอมจังเลยจ้ะ อืม อือหือ ดูสิคะโอ้โห อือหือ ฟังเสียงสิคะ โอ้กระทะบอกว่าซื่อซื่อ อืม อยากให้ท่านผู้ชมแบบได้กลิ่น คือมันหอมมาก แล้วก็แบบ กินหมูกระทะบนดอยแล้วก็อากาศหนาวๆนะคะ แบบเย็นๆ ฟินแน่นอนค่ะงานนี้ อืม
งานไม่ใหญ่ไม่เล็ก
งานไม่ใหญ่ค่ะ <laughs> ว้าว ดูหมูสิ อืม ฟิน <laughs> ฟินจริงๆนะ มันดีอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรมันฟิน อื
อะไร
ม กินหมูจุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เปิดไฟแบบในสวนนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นตรงสะพานสีแดงเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องไปนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ 7:42 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีหมอกนะคะวันนี้ แต่อากาศตอนเช้านี้แบบหนาวมาก ตอนกลางคืนก็หนาวนะคะ แต่ ตอนกลางคืนคิดว่าหนาวกว่าตอนเช้านะคะ เมื่อคืนก็นอนสบายมากเลยนะ ข้างห้องของเราก็จะเป็นแบบธารน้ำไหลแบบนี้เลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนนะคะ แบบเช้ามาอากาศดีมากเลย เซตอาหารเช้านะคะ ก็จะมีข้าวต้มนะคะ มีผัดกะเพราหมูนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็มี ต้มจืดนะคะ น่ากินมากเลย มีแบบโซนขนมปังปิ้งด้วยนะคะ นี่ กินได้ เต็มที่เลยนะคะ แบบบริการตัวเองเนาะ <laughs> นี่นะคะ เมื่อคืนเรานอนที่ล้านนาปางไฮโฮมสเตย์นะคะ นอนสบายมากเลยนะคะ เมื่อคืนอากาศหนาวมาก แต่ตอนเช้าตอนนี้ก็ เริ่มเข้าปกติแล้วนะ เพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ท้องฟ้าสวยมาก แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ได้ยินเสียงน้ำตลอดคืนเลย เดี๋ยวอันจะเช็คเอาท์กลับบ้านกันแล้วนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้อันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย